HYUNDAI STARIA สองจุดสอง Premium Sunroof จดใช้งานปี ยี่สิบห้า นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นประตูไฟฟ้าคู่นะคะ เบาะยังไม่มีช้ำหรือโทรมเลยนะคะ ที่วางของด้านหลังเนี่ยก็สามารถวางได้เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ วันนี้มีรถครอบครัวดีไซน์ล้ำทันสมัยมาแนะนำเลยนะคะ สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ HYUNDAI STARIA สองจุดสอง Premium Sunroof เป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม จดใช้งานปี ยี่สิบห้า นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้น เรามาดูภายนอกกันภายนอกสีดำนะคะ มีไฟ แอล อี ดี Daylight นะคะ All Time เปิดปิดอัตโนมัติ และที่สำคัญตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์คิวบิกตารางตารางแบบนี้ในรุ่นของเขา แล้วดีไซน์โดดเด่นสวยนะคะ ตัวกระจังหน้าเขาเป็นสีทองนะคะ ตัดได้ด้านด้านล่างเป็นขอบสีทองเหมือนกันโลโก้ก็เป็นทอง ใครที่ชอบสีทองนะอ่ะ มาดูได้นะคะ สีดำนะคะ มาดูกันที่ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นลาย diamond cut นะคะ two-tone นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ตัดกับตัวโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะสวยมากๆ โดดเด่น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีทองตัดด้วยขอบสีดำนะคะ สวยมากๆเลย มาดูภายในกันที่ล้ำทันสมัยราคาไม่แรงเลยบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปรับ อัตโนมัติได้ถึง แปด สปีดเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถมีกล้องได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับได้ง่ายๆเลยเป็นจอทัชสกรีนระบบสัมผัสนะคะอ่ามาดูด้านนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ที เอฟ ที นะคะ หน้าจอนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นประตูไฟฟ้าคู่นะคะ พับเบาะได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีซันรูฟมีแอร์ออโต้ด้านหลังนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นซันรูฟสองฝั่งเลยซันรูฟนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะไปกันทั้งครอบครัว มาดูด้านหลังนะคะ ดีไซน์นะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกด้านหลังก็จะเป็นคิวบิกแบบตารางตารางแบบนี้นะคะ อ่ามีตัวเซ็นเตอร์หลังให้ และที่สำคัญก็จะเป็นประตูไฟฟ้า ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ สภาพใหม่กิ๊บเลยเหมือนได้น้องๆป้ายแดงไปเลยนะ ตัวนี้นะคะ เบาะยังไม่มีช้ำหรือโทรมเลยนะคะ ที่วางของด้านหลังเนี่ยก็สามารถวางได้เยอะนะคะบอกเลยนะคะ Full Option จัดหนักเจ็ดจัดเต็มนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคลิปนี้นะปรับราคาปรับลดลงไปเยอะมากเลยนะคะ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้ดีไซน์สวยเก๋นะคะ ครอบครัวนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวเลย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรายังรับประกันให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลนะคะ ประกันใหม่แท้ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อพี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ